วอยเซียก เซสนี่ นายทวารยูเวนตุสเปิดเผยอาการเจ็บหน้าอกระหว่างเกมกับสปอร์ติ้ง ลิสบอน ทำให้เขากังวลอย่างมาก เพราะรู้สึกหายใจลำบากแต่ตอนนี้ทีมแพทย์ตรวจเช็คแล้ว และทุกอย่างปลอดภัยดีเชสนี่เซฟ ลูกยิงจากสปอร์ติ้ง ลิสบอนไป 2 จังหวะช่วงกลางครึ่งแรกก่อนที่นาที 41 จะเกิดอาการบางอย่างขึ้นบริเวณหน้าอกทีมแพทย์ยูเวนตุสลงมาดูอาการและสุดท้าย โกชาวโปแลนด์วัย 32 ปีเล่นต่อไม่ไหวเดินออกสนามพร้อมน้ำตา โดยมัตตีเปรินเฝ้าเสาแทนครึ่ง หลังทีมของแม็ก อเลกรีได้ประตูชัยเฉือน 1-0 จากเฟเดริโก กติและหลังจบเกมอดีตจอมหนึบอาร์เซนอลเปิดเผยอาการ ผมสบายดี ตอนแรกผมมีความกังวลบ้าง แต่ทีมแพทย์ตรวจเช็คอาการแล้ว และโชคดีที่ทุกอย่างโอเค เป็นอาการที่ผมไม่เคยพบมาก่อน ดังนั้นผมจึงรู้สึกหวาดกลัว ผมเจอความยากลำบากในการหายใจ และนั่นทำให้ผมกังวลสุดๆ ช่วงทดเจ็บ มาลาย เกือบโดนตีเสมอแต่รอดหวุดหวิดเพราะเปรินโชว์ซูเปอร์เซฟ2ครั้งซ้อน ซึ่งเชสนี่กล่าวติดตลกเพิ่มเติมถึงคู่แข่งแย่งตำแหน่งรายนี้ ความจริงก็คือผมรู้สึกเหนื่อยล้าและเห็นเปรินซ้อมได้ยอดเยี่ยม ผมจึงรู้อยู่แล้วว่าเขาจะลงมาโชว์2ซูเปอร์เซฟช่วงนาที 94 ผมยินดีด้วยกับเปริน หัวใจของเขาสุดยอดมากเราเข้ากันได้ดีและน่าเสียดายที่คาร์โลปินโซโยไม่ได้ลงวันนี้ไม่งั้นเขาคงได้โชว์จังหวะเซฟที่ยอดเยี่ยม 3 ครั้ง เปรินพูดเก่งกว่าส่วนผมแค่หน้าตาหล่อเท่านั้น เปริน ซึ่งยืนให้สัมภาษณ์อยู่ข้างๆ ให้สัมภาษณ์ชื่นชมปินโซโยมือสามประจำทีมเช่นกัน เราสามคนร่วมกันทำงานอย่างยอดเยี่ยม และปินโซโยน่าจะมีส่วนมากที่สุด ในการทำให้เราสามัคคีและช่วยกันพัฒนาตัวเองขึ้น เราอาจหยอกล้อกันบ้างแต่ถึงเวลาเราคือกลุ่มแรกที่จะมีความเป็นมืออาชีพและจริงจัง เข้ากลุ่ม VIP @offside ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเรา และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับ ให้เพื่อนๆรู้จักกันด้วยขอบคุณครับ